สวัสดีค่ะ ด้ายแดง .com เว็บไซต์จัดหาคู่ด้วยโหราศาสตร์ธาตุดวงจีน มาพบกับทุกท่านในการทำนายไพ่สุดขลังไพ่มีดวง สนับสนุนคำทำนายโดยมีดวง .com คลิปนี้เราไปดูดวงความรักของคนที่เกิดในปีจอกันค่ะ ว่าจะมีดวงความรักเป็นอย่างไร ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับคนปีจอในเดือนเมษายนนี้จับได้ไพ่ใบที่ 18 ค่ะ คือไพ่มีเกิด ไปดูกันสิคะว่าในเดือนเมษาคนปีจอจะได้พบกับความรักแบบใดบ้าง ไพ่มีเกิดค่ะจะทำนายความรักได้หลากหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับว่าท่านนั้นเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่แล้ว ไปดูกันที่คนโสดกันก่อนนะคะ คนปีจอที่ยังโสดค่ะจะทำนายว่าท่านน่ะจะได้พบความรักที่แสนดีแล้วแหละ แล้วคนที่จะเข้ามาจะมีอายุที่น้อยกว่าท่านหน่อยนะคะ ถ้าเกิดอายุไม่น้อยกว่า อายุเท่ากันหรืออายุมากกว่าเรา ก็จะมีนิสัยที่เด็กๆหน่อยนะคะ แต่รับรองค่ะว่าความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะจะแสนโรแมนติกและแสนดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนโสดที่เพิ่งเลิกลาจากคนรักเก่าไปนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าความรักของท่านเนี่ยครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น จะเป็นความรักที่แสนดีและโรแมนติกมากๆเลยนะคะไพ่มีเกิดหมายถึงความรักที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ ความรักที่ดีนะคะ แม้ว่าในครั้งก่อนเนี่ยจะมีปัญหาต่างๆนานาเกิดขึ้นนะคะ แต่ความรักใหม่เนี่ยมันจะเป็นความรักที่ดีมากๆ แม้ว่าคนรักที่จะเข้ามานี้นิสัยจะออกเด็กไปหน่อย แต่ถ้าเกิดมีการปรับกัน มีการยอมรับในข้อนี้ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วค่ะ ความรักครั้งเก่าแม้จะขมไปซะหน่อยเนาะความรักครั้งเก่าได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ท่านก็ได้ประสบการณ์จากการครองคู่มาแล้วเนาะ ดังนั้นก็นำมาเป็นบทเรียนในการใช้ชีวิตความรักต่อไปค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ มี2ทางเลือกที่ท่านคิดไว้ในใจ 1 คือยุติความรักและไปเริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้ง กับ2คือเริ่มต้นพัฒนาความรักที่ยังคงมีอยู่เนี่ยให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมค่ะอาจารย์ต้องบอกก่อนนะคะว่าความรักในปัจจุบันของท่านเนี่ยมันมีทั้งดีและร้ายเนาะอย่าลืมว่าความรักเป็นเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ความรักจริงๆมันไม่เหมือนนิยายหรือไม่เหมือนหนังไม่เหมือนละครแน่นอนนะคะ เราต้องได้เจอทั้งเรื่องที่ดีและก็เรื่องที่ร้ายถูกต้องไหม แต่อย่าลืมนะคะว่าท่านก็ตัดสินใจที่จะอยู่ร่วมกัน แสดงว่าความรักที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ความรักที่เลวร้ายขนาดที่ต้องเลิกรากันไปนะคะ อาจารย์อยากให้ท่านพิจารณาอีกสักนิดนึงว่าท่านอยากจะยุติความสัมพันธ์แล้วไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น หรือท่านอยากจะปรับปรุงความสัมพันธ์ เริ่มต้นความรักหาทางออกของความรักเนี่ยให้มันดีขึ้นไปกว่าเดิมหรือเปล่านะคะสำหรับอาจารย์เองค่ะ ถ้าเกิดความรักมันไม่ได้เป็นยาขม ถ้าความรักมันไม่ toxic มันไม่ทำให้เกิดพิษที่เกิดขึ้นกับจิตใจของเรา ไม่ทำให้เราอึดอัด ไม่ทำให้สุขภาพจิตเราเสียอาจารย์คิดว่าการพูดคุยกัน การปรับความคิดเห็นกันนะคะ การพิจารณาและเริ่มต้นชีวิตรักอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นแนวทางที่ดีมากกว่าเราจะยุติแล้วไปหาคนใหม่เนาะ เพราะเราไม่รู้ว่าคนใหม่ที่เข้ามาจะมีนิสัยใจคออย่างไร อย่างน้อยคนที่เราคบอยู่เนี่ย เราก็รู้ว่าเขามีนิสัยแบบนี้ ปรับปรุงเข้าหากันให้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าความรักมัน toxic มันเป็นพิษกับชีวิตกับจิตใจนะคะฉันดำเนินต่อไปกับชีวิตไม่ได้การยุติและการหาใหม่การยุติความรักเก่าครั้งที่มันเป็น toxic เนี่ยนะคะทางที่มันเป็นพิษเนี่ยแล้วไปเริ่มต้นใหม่มันก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังทำนายอยู่ตรงนี้นะคะเป็นการแค่บอกว่าให้ท่านพิจารณาด้วยตัวของท่านเองอย่าเชื่ออาจารย์หรือว่าอย่าเชื่อการทำนายอย่างเดียวเราต้องพิจารณาด้วยสติสัมปชัญญะของเราเองนะคะนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะใช้ใจของเรามองลงไปว่าความรักของเรานั้นสามารถพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้หรือไม่ สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้คนปีจอจับได้ไพ่ใบที่1คือไพ่มีช้างค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ที่มีความมงคลนะคะเราไปดูความหมายของไพ่กันค่ะ ความรักกับการกินแม้ว่าจะดูเหมือนไม่สามารถเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันได้แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับคนปีจอการพบรักในร้านอาหารการพบรักในร้านสุกี้การพบรักในร้านชาบูหรือบุฟเฟ่เป็นเรื่องปกติของคนปีจอแน่นอนค่ะในเดือนพฤษภาอาจารย์การันตีเลยค่ะว่าความรักของท่านต้องเกิดขึ้นจากการไปเจอในสถานที่เหล่านี้หรือไม่อย่างนั้นคนที่เข้ามารักท่านเข้ามาจีบท่านก็จะเป็นพวกเชฟเป็นพวกที่ทำงานในร้านอาหารต่างๆนานาหรือเป็นเจ้าของร้านอาหารคู่ของท่านเนี่ยนอกจากจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารแล้วยังเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเป็นเจ้าเนื้อตัวนุ่มนิ่มหน่อยนะคะแม้ว่าจะไม่ค่อยตรงสเปคคนปีจอสักเท่าไหร่นักแต่อาจารย์ขอการันตีเลยค่ะว่าความรักของเขาที่มีให้กับคนปีจอจะแสนโรแมนติกและน่ารักสุดๆเนาะแต่นั้นการตั้งมาตรฐานไว้สูงๆว่าคนนั้นต้องหล่อคนนี้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะคะต้องสูงเท่านั้นต้องสูงเท่านี้มีหน้าที่การงานแบบนั้นมันอาจจะไม่จำเป็นสำหรับคนปีจอในช่วงของเดือนพฤษภาความรักค่ะอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นตรงตามสเปคของเราก็ได้นะคะคนที่ perfect ที่สุดอาจจะไม่ใช่คนที่เราอยู่แล้วมีความสุขสบายใจที่สุดนะคะคนที่เรารู้สึกมีความสุขรู้สึกอิ่มใจรู้สึกอุ่นใจรู้สึกสบายใจที่อยู่ด้วยนั่นแหละค่ะคือความรักที่ดีลองพิจารณาเนื้อคู่ที่อาจจะไม่ตรงสเปคของคนปีจอไว้สักหน่อยก็ดีนะคะ สำหรับคนมีคู่แล้วค่ะความรักของท่านทั้งคู่เนี่ยดีมากๆเลยนะคะคนปีจอที่มีคู่แล้วเนี่ยชอบชวนกันไปกินเรียกได้ว่าใครอยากเจอคู่รักคู่นี้ต้องเจอกันที่ร้านอาหารร้านชาบูกันค่ะร้านหมูกระทะแน่นอนนะคะดังนั้นความรักของท่านทั้งคู่ในเดือนพฤษภาของคนปีจอทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีถ้าเกิดว่าในเดือนที่แล้วเนาะทุกอย่างมันเป็นแบบว่า ความรัก toxic ได้ยุติไปตอนนี้ท่านก็จะได้มีความรักที่ดียิ่งขึ้นนะคะหรือถ้าเกิดท่านไปปรับความเข้าใจเนาะอาจารย์เชื่อว่าในเดือนพฤษภาความรักของท่านทั้งคู่จะพัฒนาไปในทางที่ดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับในเดือนมิถุนายนนะคะ คนปีจอจับได้ไพ่ใบที่2คือไพ่มีแม่ ไพ่มีแม่ให้คุณความรักกับท่านชายหรือเพศทางเลือกชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ ถ้าท่านดูที่หน้าไพ่เนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าเนี่ยหนูน้อยหนูลิงน้อยเนี่ยกำลังกินนมแม่อยู่ใช่ไหมดังนั้นมันเป็นความหมายของการที่ว่าถ้าเกิดผู้ชายอ่ะความรักของผู้ชายก็จะเป็นความรักที่ดีมากดังนั้นคนปีจอที่เป็นผู้ชายในเดือนมิถุนาความรักดีมากเลยค่ะถ้าเกิดว่ายังโสดอยู่ก็จะได้เจอความรักที่น่ารักแสนดีแต่เนื้อคู่ของท่านจะเป็นผู้หญิงที่สูงอายุหน่อยนะคะมีอายุหน่อยลักษณะของเนื้อคู่ก็จะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ดูอบอ้อมอารีจริงใจมีความเป็นแม่เนาะอยู่ในนั้นนะคะหรือมีลักษณะคล้ายๆกับคุณแม่ของคนปีจอ นะฮะ จึงเป็นลักษณะของความรักที่เข้ามาดูแลเข้ามาห่วงใยนะคะเข้ามา take care ว่าอย่างนั้นเถอะดังนั้นความรักเนี้ยจึงเป็นความรักที่น่ารักมากๆเลยแต่มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะไพ่มีแม่จะไม่ค่อยดีสำหรับคนโสดที่เป็นท่านหญิงหรือเพศทางเลือกหญิงนะคะไพ่มีแม่จะไม่ค่อยสู้ดีเลยค่ะจะมีความหมายถึงการยอมการอ่อนข้อให้กับคนรักถ้าเกิดท่านพบรักในช่วงนี้หมายความว่าท่านจะยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาท่านอาจจะมีลักษณะเป็นเจ้าบุญทุ่มสายเปย์ยอมทุกสิ่งทุกอย่างยอมทั้งเสียเงินเสียทองยอมทั้งให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างยอมอ่อนข้อให้กับทุกอย่างนะคะยอมทุ่มเทจนมากจนเกินไปจึงทำให้ถ้าเกิดว่าคนโสดไปเจอความรักในตอนนี้ก็จะเหมือนว่าท่านกลายเป็นลูกไก่ในกำมือเมื่อรู้ว่าเขาทำความผิดอะไรมาก็ไม่มีความเกรงใจหรือกลัวค่ะเพราะรู้ว่ายังไงก็แล้วแต่ว่าคนปีจอที่ยังโสดที่เป็นท่านหญิงเนาะหรือเป็นเพศทางเลือกหญิงเนี่ยยังไงก็แล้วแต่คงจะให้อภัยอยู่แล้วนะคะถ้าเป็นแบบนี้อาจารย์คิดว่าท่านจะเก็บกดและอึดอัดเนาะถ้าเกิดท่านหญิงหรือเพศทางเลือกหญิงที่ยังโสดอยู่ของคนปีจออาจารย์คิดว่าการงดเว้นการมีความรักหรือยังไม่มีความรักในเดือนมิถุนา ไปรอเวลาที่มันควรที่จะดีกว่านี้มันน่าจะดีกว่านะคะไม่อย่างนั้นนะท่านจะทุ่มเทท่านจะยอมเสียทุกสิ่งทุกอย่างยอมเสียเงินเสียกำลังใจเสียแรงต่างๆนานาให้กับความรักมันจะมากจนเกินไปมันจะไม่ใช่ความรักแล้วค่ะมันจะกลายเป็นว่าท่านรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองนะคะขอให้เป็นคำแนะนำแบบนี้เอาไว้แล้วก็ท่านลองพิจารณาอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคนปีจอที่มีคู่แล้วค่ะความรักเป็นไปในทางที่ดีมากดังนั้นมิถุนายนเป็นความรักที่ดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยทั้งคู่เนี่ยเอาใจใส่รักใคร่กันดีแล้วก็มีเกณฑ์ว่าถ้าเกิดว่าท่านอยากจะแต่งงานนะสร้างครอบครัวกันเนี่ยก็สามารถจะแต่งงานตั้งแต่เดือนมิถุนาได้เลยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ว่าท่านผู้หญิงเนี่ยจะเป็นใหญ่ในบ้านนะดูแลเรื่องราวต่างๆนะแต่ไม่ใช่แบบว่าดูแลแบบเด็ดขาดเนาะแต่เป็นการดูแลด้วยความเมตตาดังนั้นความรักของคนปีจอที่มีคู่แล้วในเดือนมิถุนายนจึงราบรื่นไปด้วยดีเนาะ ฟังดวงความรักแล้ว ความรักของท่านในรอบ3เดือนนี้ดีหรือแย่คะ คงจะดีกว่าหากเราสามารถไหว้ขอพรขอความรักให้เกิดขึ้นกับตนเอง และไหว้ฝากดวงให้คุ้มครองความรักที่มีอยู่ให้ยั่งยืนแบบออนไลน์ ด้วยบริการสุดพิเศษเฉพาะแฟนๆของด้ายแดง .com คนโสดสามารถใช้บริการไหว้ขอพรขอความรักออนไลน์ ขอเนื้อคู่กับเทพผู้เฒ่าจันทา เทพแห่งความรักจีน เพียงท่านส่งคำอธิษฐานขอพร เราจะนำไปเขียนและวางไว้ที่แท่นเทพเจ้า พร้อมกับชุดกระดาษไหว้ขอความรัก ให้ท่านได้พบกับเนื้อคู่เร็วยิ่งขึ้น สำหรับคนที่มีคู่แล้วมีดวงความรักที่ไม่แจ่มใส หรือคู่ของท่านห่างเหินผิดใจกัน แก้ไขด้วยการพูดคุย ปรับความเข้าใจก็ยังไม่ได้ผล มาฝากดวงความรักออนไลน์ให้เทพเจ้าเหอเหอเอ้อเซียน เทพแห่งการรักใคร่ปองดอง ดูแลความรักของท่านทั้งคู่ดีไหมคะ เพียงส่งคำอธิษฐานเราจะนำไปวางไว้ที่แท่นเทพเจ้า พร้อมกับชุดกระดาษไหว้ฝากดวงความรัก ให้ท่านมีความรักที่ราบรื่นรวดเร็วยิ่งขึ้น บริการขอพรขอความรักกับเทพผู้เฒ่าจันทา และบริการฝากดวงความรักให้ราบรื่นกับเทพเจ้าเหอเหอเอ้อเซียน ให้บริการฟรีสนใจใช้บริการ แอดไลน์ที่ @love22 ถ้าท่านเชื่อในโชคชะตา ก็ให้โชคชะตานำพาความรักที่แสนดีมาให้จะดีไหม บริการสุดพิเศษสำหรับคนโสด กับบริการจัดหาคู่ด้วยโหราศาสตร์ธาตุดวงจีน ให้ท่านมีคู่ที่ดวงชะตาสมพงษ์เสริมธาตุในดวง ครองรักกันอย่างยาวนานและราบรื่น ไม่ว่าใครก็มีความรักที่ดีได้ เราพร้อมสนับสนุนทุกความรัก หากท่านสนใจใช้บริการจัดหาคู่ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ด้ายแดง .com หรือแอดไลน์มาที่ @love22 มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ หากท่านชื่นชอบและอยากให้อาจารย์ทำคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดความรู้ดวงจีนฮวงจุ้ย และการทำนายดวงชะตากับไพ่มีดวงนะคะ หากท่านเชื่อในความรัก อยากมีความรักต้องด้ายแดง .com